ถ้าสมมุติเราได้เขียนเราก็จะจำแม่นว่าคำนี้สะกดยังไง ออกเสียงประมาณไหนอย่างนี้เนาะ คือการอ่าน การเขียน แล้วก็ความจำค่ะ ใช้ความจำเป็นหลักนะคะ ถ้าถามว่าเมื่อก่อนตอนอยู่ประเทศลาวอ่านได้ไหม คลิปนี้จะมาตอบคำถามและอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราว เอ้ย เกี่ยวกับเรื่องที่มีหลายๆคนสงสัยเนาะ และก็มีหลายคนถามเข้ามาว่า ฟ้าใสได้เรียนภาษาไทยบ่ ได้เรียนที่ประเทศไทยไหม ทำไมถึงพูดไทยคล่อง พูดไทยชัดนะคะ คลิปนี้ฟ้าใสก็จะมาตอบให้เลยนะคะ บางคนก็จะบอกว่าฟ้าใสได้เรียนภาษาไทยแน่ๆเลย ได้เรียนที่ประเทศไทยแน่ๆเลย ก่อนที่เฮาสิไปติดตามรับชมรับฟังกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะ ມື້ນີ້ฟ้าใสก็สิมาเว้าเป็นภาษาไทยลาวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามีบางคลิปเนาะ ฟ้าใสลงไปก็มีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยเนาะ บอกว่าให้พูดเป็นภาษาไทยหน่อย เพราะว่าไม่เข้าใจในภาษาลาวบางคำเนาะ หรือว่าบางศัพท์เนาะ แต่พอทีนี้ฟ้าใสลงไปคลิปก่อนนะคะ คลิปที่เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาล ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนาะ ก็มีบางคนก็บอกว่า อ้าว ทำไมไม่พูดภาษาลาว ก็เลยสรุปก็ไม่รู้จะเอาใจฝั่งไหนดีนะคะ สรุปก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ถูกใจท่านผู้ชมนะคะ ก็เลยจะขอพูดเป็นภาษาไทยลาวนะคะ เผื่อว่าบางทีพูดลาวหมดทุกคำเลย ก็จะมีบางศัพท์เนาะ บางคำ หรือว่าบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจในบางคำเนาะ ก็เลยขอพูดเป็นไทยลาวปนกันแล้วกันนะคะ เราก็ไปเข้าเรื่องกันเลยเนาะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ฟ้าใสไม่ได้เรียนภาษาไทยนะคะ ฟ้าใสบ่ได้เรียนภาษาไทยเด้อจ้า อาจสิมีบางคนสงสัยว่า อ้าว บ่ได้เรียนภาษาไทยแล้วพูดภาษาไทยคล่องได้จั่งใดเนาะ พูดภาษาไทยชัดได้จั่งใดเนาะ ฟ้าใสก็สิอธิบายให้ฟังแบบนี้เนาะทุกคน ก็คือว่าฟ้าใสเป็นคนสะหวันนะเขตเนาะ ก็คืออยู่ในเขตการปกครองของภาคกลางของลาวเนาะพี่น้อง ก็คืออยู่ในภาคกลางตอนล่างนะคะ ภาษากลางก็สิเป็นภาษาที่เว้าง่ายเนาะ แล้วก็เป็นภาษาที่เว้าชัดเจนเนาะ แล้วก็สะหวันนะเขตก็สิเป็นสำเนียงที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ในการเรียนเด้อจ้ะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาเว้าชัดเว้าคล่องเนาะ สองมาก็คือ ฟ้าใสเป็นคนที่มักอ่านมักเขียนเด้อจ้ะ อย่างเช่นเนาะ ตอนที่เฮามากรุงเทพใหม่ๆเนาะ ปีแรกเลยเนาะทุกคน ก็คือตอนนั้น ตอนเย็นเนาะ เวลาเลิกงาน เฮาก็สิไปหาซื้อหนังสือมาอ่านเนาะ ซื้อหนังสือมาอ่านมาเขียนเนาะ แต่ละมื้อก็คือแบบว่าหาความรู้ให้ตัวเองเนาะ เพราะว่าเฮารู้สึกว่าเฮายังความรู้ยังน้อยเนาะ ความรู้ยังต่ำเนาะ ก็เลยแบบต้องพยายามพัฒนาตนเองให้มีความรู้มากขึ้นกว่านี้เนาะ เพื่อที่เฮาจะได้เว้าชัดเจนขึ้นเนาะ อย่างเช่นหนังสือที่เกี่ยวกับพัฒนาตนเอง หรือว่าหนังสือให้ความรู้ต่างๆเนาะ ເປັນຄົນມັກອ່ານໜັງສືຢູ່ແລ້ວເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເຫັນຕາມໜັງສືພອກໜັງສືພິມ ຫຼືວ່າຕາມໜັງສືທົ່ວໄປເນາະ ຖ້າເຫັນຢູ່ໃກ້ຕາ ຖ້າເຫັນກໍຄືຕ້ອງອ່ານເນາະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເຮົານະຈຳໄດ້ເນາະ ຈຳແມ່ນເນາະ ເພາະວ່າການອ່ານນີ້สำคัญมากๆ เลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราจำได้เนาะ และจำแม่นว่าคำนี้สะกดยังไง ออกเสียงประมาณไหนอย่างนี้เนาะ เราก็เลยชอบอ่านนะคะ ก็เลยอ่านหนังสือเยอะมาก แล้วก็ต่อมาก็คือ สองมาก็คือการเขียน การเขียนก็สำคัญมากนะคะ ตอนปีแรกที่เรามาทำงานกรุงเทพเนาะ ทุกๆ วันที่เราเลิกงานมานะคะ ก็จะมาเขียนนะคะ มาเขียนตัวหนังสือนะคะ ตัวไหนที่เราเขียนไม่สวย หรือว่าเราเขียนไม่ถนัดนะคะ ก็จะพยายามมาเขียนจนกว่าตัวนั้นจะสวย หรือว่าเขียนถนัดนะคะ อันนี้ก็คือเราหาความรู้ให้ตัวเองเนาะ เพราะว่าเราเขียนได้แต่มันไม่สวยนะคะ ก็เลยต้องพยายามเขียน เขียน มันก็จะสวยขึ้นเนาะ แล้วก็จะถนัดขึ้น จะคล่องขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือการเขียนนะคะ การเขียนก็สำคัญมาก แล้วก็จะทำให้เราจำแม่นเนาะ ว่าถ้าสมมุติเราได้เขียน เราก็จะจำแม่นว่าคำนี้สะกดยังไง ออกเสียงประมาณไหนอย่างนี้เนาะ คือการอ่าน การเขียน แล้วก็ความจำค่ะ ใช้ความจำเป็นหลักนะคะ <laughs> ใช้ความจำเนาะ พยายามจำเอานะคะ และก็ถามว่าเมื่อก่อนตอนอยู่ประเทศลาวอ่านได้ไหม ตอนมาประเทศไทยใหม่ๆ ก็อ่านได้นะคะ อ่านได้แบบว่า ก็คืออ่านได้ แต่บางโต โตใดที่ยากๆ กะสะกดยากๆ เฮาก็สิอ่านบ่ได้แม่นบ่ เฮาก็สิแบบพยายามสะกดเอาว่า สะกดออกเสียงแบบใดแบบใดหั้นนะทุกคน พอเฮาอ่านบ่อยๆ เนาะ เฮาก็สิจำได้ แล้วเฮาก็สิฮู้ว่าแบบนี้นะออกเสียงแบบใด และก็สะกดแบบใดเนาะ ก็คือการอ่านสำคัญมาก สำคัญหลาย ยิ่งอ่านก็ยิ่งแบบจำได้เนาะ ก็ยิ่งแบบว่าเฮ็ดให้เฮาแบบมีความຮູ້มากขึ้นเนาะ ที่ฟ้าใสเว้ามาทั้งเบิดนี่ก็คือบ่ได้เฮียนเลยเด้อจ้า บ่ได้เฮียนจักดี้เลย มีแต่บ่ได้มาเข้าโรงเรียนที่ประเทศไทยเด้อจ้า ก็คือใช้วิธีในการอ่านเอาเนาะ และก็เฮียนเขียนด้วยตนเอง เพราะว่าเฮาเขียนเป็นอยู่ ถ้าเขียนตามโตก็คือเขียนได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะบ่สวยหรือว่าบ่คล่องเนาะ เฮาก็ต้องพยายามมาเขียน เขียนทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เมื่อก่อนเนาะ แต่ตอนนี้บ่ค่อยได้เขียนแล้ว <laughs> ตอนนี้ขี้คร้านเด้อจ้า <laughs> เมื่อก่อนเลิกงานมาตอนกี้ก็มือถือก็บ่ค่อยได้เล่นเนาะ แต่กี้ก็ต้องพยายามอ่านหนังสือเนาะ ทุกมื้อนี้ก็ส่วนมากก็เล่นโทรศัพท์เด้อพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้อ่านปานใด ก็อ่านอยู่บางเล่มก็อ่านยังบ่จบเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือเรื่องสั้นๆ เนาะ ที่พูดมาทั้งหมดก็คือตอนนี้เนาะ ฟ้าใสก็อ่านได้เขียนได้นะคะ ก็คือไม่ได้เก่งนะคะ ก็คือพอไปพอมา ปูๆ ปลาๆ นะจ๊ะ และกะที่มาเว้าให้ฟังมื้อนี้ก็มีเพียงเรื่องสั้นๆ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฟ้าใสก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อจ้า กราบสบายดี สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย.